สวัสดีครับ ในช่วงที่ภาคธุรกิจกำลังกลับมาทำการใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ทางภาครัฐยังมีการขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนควบคุมระยะห่างทางสังคม หรือการทำ Social Distancing วันนี้ทางบริษัท DigitalFocus ก็มีโซลูชันที่เป็นทั้งจุดคัดกรอง และสามารถแสดงคอนเทนต์ในตัวมานำเสนอ นั่นก็คือ Flow Control Solution Flow Control Solution คือการตรวจวัดอุณหภูมิ และคัดกรองผู้เข้าใช้งานตึก รวมถึงควบคุมจำนวนคนที่เข้ามาในอาคารไม่ให้เกินกำหนด และยังสามารถแสดงข้อมูลสำคัญหรือโฆษณาได้อีกด้วย อุปกรณ์ที่เราใช้ก็มี Digital Signage People Counting Camera Thermal Camera เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ ร้านอาหาร โรงยิม สำนักงาน จุดเด่นของโซลูชันนี้ก็คือ 1. สามารถแสดงจำนวนคนในตึกได้เลยทันที 2. มีการแจ้งเตือนอัตโนมัติ เมื่อพบผู้มีอุณหภูมิสูง ไม่สวมแมสจำนวนคนภายในอาคารเกินกำหนด 3. สามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาที่แสดงผลได้สะดวกสบาย สามารถตั้ง schedule หรือเปลี่ยนล่วงหน้าได้อีกด้วย 4. ติดตั้งง่าย มีหลากหลายประเภทให้เลือกใช้ทั้งแนวตั้งแนวนอน รวมถึง Signage Box เพื่อทำงานร่วมกันกับทีวีทั่วไปได้ ทางบริษัท DigitalFocus ก็ได้รับความไว้วางใจให้บริการติดตั้งโซลูชันทั้งภาครัฐและเอกชน ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Flow Control Solution ก็สามารถสอบถามข้อมูลมาได้ที่ Line @DigitalFocus หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ 02-136-8989 ได้ครับ ขอบคุณมากครับ